สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ช็อกวงการ คิมแซรน นักแสดงดังถูกพบเสียชีวิตในบ้านพัก จากไปในวัย 24 ปี สื่อเกาหลี มีรายงานว่าคิมแซรน อดีตนักแสดงสาว ถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพักในกรุงโซล โดยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2025 ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจซองดงกรุงโซล มีรายงานว่าเพื่อนของเธอที่นัดไปเจอกันที่บ้าน เมื่อมาถึงได้พบร่างของคิมแซนจึงแจ้งตำรวจ เบื้องต้นยืนยันว่าคิมแซรนได้เสียชีวิตลงแล้ว เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต และกำลังสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัด และยังไม่มีการยืนยันข้อกล่าวหาทางอาญา เช่น ร่องรอยของการบุกรุกจากภายนอก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ